ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมของสธค.มอบของขวัญปีใหม่ ภายใต้ชื่อโครงการที่ว่าสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาของเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2569 ค่ะ
เพราะโอกาสทางการศึกษาคือรากฐานที่สำคัญที่สุด สำนักงานธนานุเคราะห์หรือสธค จึงมุ่งมั่นดำเนินภารกิจเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมและทั่วถึง สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกคน เราไม่ใช่เพียงแค่สถาบันการเงินที่ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง แต่เราคือผู้ร่วมลงทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของสังคมและประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 9 ปี ในวันที่รายได้ไม่เพียงพอต่อการส่งเสียลูกเรียน หลายครอบครัวอาจจะรู้สึกกังวลกับหนทางข้างหน้า แต่ที่สธค เราตั้งใจเป็นที่พึ่งสำคัญ เพื่อช่วยประคองการศึกษาของเด็กๆ ให้ก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเติบโตสู่อนาคตที่มั่นคงได้อีกครั้ง
ก็แบ่งเบาภาระได้เยอะค่ะในเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ทุนที่ให้ไปก็ไปใช้ในครอบครัวเงี้ย
เขาบอกมาว่าน้องได้ทุนโอ้โหครั้งแรกดีใจเพราะว่าช่วยค่าเทอมไปได้จนจบนี่แหละครับ
สำนักงานอนุเคราะห์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วชื่อเนี่ย ก็ชัดเจนอยู่แล้วพัฒนาก็หมายถึงสถาบันการเงินนะนุเคราะห์มาจากอนุเคราะห์เมื่อสมานกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นสถาบันการเงินที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ประชาชน เราจะทำอะไรเพื่อเป็นการคืนสู่สังคมให้กับพวกเขาก็กลับมามองอีกทีว่าอ๋อช่วงนี้ ใกล้เปิดเทอม ซึ่งผู้ปกครองต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่ไปจ่ายค่าเทอมค่าเล่าเรียนซื้อสมุดดินสอชุดนักเรียนต่างๆก็หวังว่าทางสำนักงานอนุเคราะห์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบ่งเบาภาระของทางท่านผู้ปกครองนะครับ
โหทุนจากทางสำนักงานธนานุเคราะห์นะคะช่วยครอบครัวเอิญมากๆเลยค่ะช่วงนั้นก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะของที่บ้านก็ได้ทุนตรงนี้ก็มาลดความกังวลของเอิญในด้านการเงินนะคะให้เอิญไปโฟกัสกับการเรียนได้ดีขึ้นค่ะก็คือเขาไม่ได้ให้ทุนเอิญแค่แบบชั่วคราวหรือว่าระยะสั้นนะคะคำว่ายั่งยืนมันก็คือต้องต่อเนื่องนะคะก็คือตอนนี้ทางหน่วยงานนะก็ได้ให้ทุนเอิญจนเรียนจบอย่างต่อเนื่องค่ะเขาเหมือนลงทุนกับอนาคตของเยาวชนเพื่อให้เอิญเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพเอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้ตรงนี้ค่ะไปเป็นเหมือน กำลังที่ดีของสังคมต่อไปอะค่ะ
งานมอบทุนการศึกษาครั้งนี้ คือบทพิสูจน์ของการพัฒนาเยาวชนอย่างมีคุณภาพ สธค ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และกระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างเป็นธรรม เพื่อความเสมอภาคทางสังคม
ขอขอบคุณสธคจากใจจริงค่ะ ขอบคุณมากๆที่ให้ทุนหนูต่อเนื่องมาตลอด 9 ปีค่ะ
อยากขอบคุณนะคะสธค ที่ให้โครงการดีๆอย่างนี้ สนับสนุนให้เด็กเรียนดี แต่ก็ยังขาดแคลนก็ได้มีส่วนร่วมช่วยให้เด็กได้เรียน แล้วก็เด็กก็มีความตั้งใจนะคะ เพราะว่าถ้าเขาได้ทุนเขาก็ต้องทำเกรดเนี้ยไปเรื่อยๆเขาก็มีความมุมานะว่าอยากให้ได้ทุนมาเพื่อช่วยครอบครัวเรา โครงการนี้ดีมากเลยค่ะก็เลยอยากให้มีอย่างเงี้ยโครงการอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยตลอดไปนะคะ มีไปนานๆเลยค่ะ
สำนักงานธนานุเคราะห์เคียงข้างประชาชน มุ่งมั่นส่งเสริมเยาวชนไทย เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนตลอดไป
ครับขอนำเรียนท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านกิติ อินทรกุลครับ ท่านผู้บริหาร กระทรวงพม.ทุกท่าน ท่านคณะกรรมการบริการ รวมถึง เจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานธนานุเคราะห์ จริงๆรู้สึกปลื้มใจเห็นเด็กตัวเล็กๆมา เยอะ ขอเสียงหน่อยได้ไหม <laughs> ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกท่านกรุณามาเป็นเกียรติ โดยเฉพาะทาง คณะคุณครูที่กรุณาพาน้องๆนักเรียนมาในวันนี้นะครับ สำนักงานธนานุเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา นั่นหมายความว่าเราต้องการที่จะลดภาระค่าใช้จ่าย ของผู้ปกครอง และมีการสนับสนุนเยาวชนเด็ก เล็กๆนะครับ ให้มีโอกาส ในการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ จึงได้มีโครงการในการที่จะมอบ ทุนการศึกษารวมถึง เครื่องแบบชุดนักเรียนรองเท้าต่างๆ ให้กับ น้องๆทุกคน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ มีการตอบสนองต่อแผนปฏิบัติการ ในเรื่องการมุ่งเน้นรับผิดชอบต่อสังคม ในการที่จะเยียวยา
คนไทยทุกคนเมื่อได้พบภัยพิบัติต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันในเรื่องของ ภัยจากการสู้รบทางกระทรวงก็เข้าไปมีบทบาท นะตามแต่ภารกิจของแต่ละกรม สำนักงานธนานุเคราะห์ซึ่งเป็นส่วนราชการหนึ่งใน สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยถูกจัดเป็นประเภทสถาบันการเงิน นะครับ เรามีความมุ่งเน้นที่จะดูแล กลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบาง จึงได้มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดเพียงแค่1สลึงนะครับ แล้วก็จะนำเรียนทุกท่านในที่นี้ว่าปัจจุบันนี้เรายังมีโปรโมชั่น นะครับถึง 31 มกราคม ฟรีดอกเบี้ย 3 เดือน ในวงเงิน 5,000 บาทนะฮะ ต่อ 1 รายต่อ 1 สิทธิ์ ฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนเข้ามาใช้บริการ และท่านก็สามารถนำ สิทธิ์ในการใช้บริการนี้มาต่อยอดในการขอรับทุน การศึกษามาต่อยอดในเรื่องการขอรับชุดนักเรียนได้ นะครับ และเมื่อท่านมาใช้บริการนะครับ และท่านประสบปัญหาครอบครัวอยู่ ท่านสามารถแจ้งชื่อ นะแจ้งชื่อเพื่อเป็นการเปิดเผยตัวตนให้กับทางสำนักงานอนุเคราะห์ในการนำส่งให้กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งจะเข้าไปดูแลพวกท่าน อย่างเช่น ถ้าท่านนำเครื่องมือในการประกอบอาชีพมาจำนำ ทางเราก็จะเข้าไปพิจารณา นะครับถ้าท่านอยู่ในเกณฑ์ตามที่กระทรวงกำหนดเราก็จะมีการไถ่ถอนเครื่องมือนั้นกลับมาให้ท่าน หรือ เรายังสามารถที่จะสนับสนุนทางด้านการเงินได้อีกรายละไม่เกิน 3,000 บาทได้ด้วย นะครับโดยที่ว่ารายชื่อที่ท่านส่งมาเนี่ยเราไม่ได้ไปเปิดเผยที่ไหนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นหน่วยงานของรัฐ ในการที่จะเบิกจ่ายเงินเนี่ยเราจึงต้องมีชื่อนามสกุลกำกับไว้ นะครับฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าท่านใช้บริการของสำนักงานอนุเคราะห์นอกจากจะมีโอกาสในการรับทุน ของบุตรท่านมีโอกาสในการรับชุด นักเรียนรองเท้าต่างๆท่านยังสามารถมีโอกาสในการที่จะ รับบริการจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้อีก แม้กระทั่งการฝึกอาชีพเราก็มีการฝึกอาชีพให้ด้วย นะครับท่านฝึกอาชีพแล้ว อย่างเช่นสมมุติว่าท่านฝึกอาชีพในเรื่องการทำก๋วยเตี๋ยวขาย ท่านไม่มีทุนท่านสามารถติดต่อสำนักงานธนานุเคราะห์ได้ นะฮะ ท่านไม่มีเงินไปซื้อเครื่องมือ ตัวหม้อก๋วยเตี๋ยวตัวอะไรต่างๆท่านสามารถขอทุนกับเราได้อีก ทั้งนี้ไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องมาจำนำอะไรเยอะแยะนะครับท่านมาจำนำ100 200ท่านก็สามารถได้สิทธินั้น เพราะว่าสำนักงานอนุเคราะห์เป็นหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือ คิดอะไร ไม่ออก โทร 1,300 นะฮะ 1,300 เป็นเบอร์กระทรวง ซึ่ง เรามีเจ้าหน้าที่ที่จะรับเรื่องแล้วก็ส่งต่อให้ ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสำนักงานอนุเคราะห์เขาก็จะส่งมาที่ทาง ท่านรองสุตาทางผมท่านรองนภัส นะครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กก็จะมีส่งไปที่ทางกรมเด็ก เรื่องเกี่ยวกับสตรี และครอบครัวก็มีการส่งไปที่กรมสตรีและครอบครัว นะฮะถ้าเกิดที่บ้านมีผู้พิการ นะครับเราก็มีกรมผู้พิการ ผู้สูงอายุเราก็มีดูแลครบรอบวงจรหรือแม้กระทั่งกลุ่มชาติพันธุ์เราก็มีกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดูแลหมด นะครับนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางสำนักงานอนุเคราะห์โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะได้มีโอกาสนะครับดูแลรับใช้ทาง คุณครูนะฮะทางนักเรียนทางท่านผู้ปกครอง นะครับในการที่จะทำให้ บุตรหลานของท่านนะฮะลูกศิษย์ของท่าน มีการศึกษาที่จะเป็นกำลังอันเข้มแข็งในการพัฒนาประเทศต่อไป นะครับ ก็ได้เวลาสมควรจึงขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านกิติ อินทรกุลให้เกียรติเปิดงานมอบทุนการศึกษาและเครื่องแบบนักเรียน พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่เยาวชนผู้ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านรองอธิบดีนะครับ แล้วก็มีผอ.ชนะครับ ท่านเรียนท่านผอ.สำนักงานธนานุเคราะห์ท่านประสงค์พันลิมานะครับ แล้วก็กรรมการอำนวยการสำนักงานธนานุเคราะห์นะครับ ที่มาร่วมเป็นเกียรติเจ้าหน้าที่ ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครู ผู้ปกครองนักเรียนรวมทั้งผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติมาเป็น ประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาของเยาวชน และมอบเครื่องแบบนักเรียนประจำปี 2569 ให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจยากหน่อยครับว่าผู้มีส่วนได้เสียคือใคร จริงๆแล้วก็คือผู้มีส่วนได้เสียก็คือผู้บุตรหลานของผู้มาใช้บริการและเจ้าหน้าที่บุตรของพนักงาน สำนักงานธนานุเคราะห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียที่สำคัญ เพราะถ้าไม่มีผู้มาใช้บริการสำนักงานธนานุเคราะห์คงจะอยู่ไม่ได้ เพราะงั้นความสำคัญก็คือเราต้องให้ความสำคัญกับตัวผู้มาใช้บริการนะครับสำนักงานธนานุเคราะห์นะครับ อยู่ในสังกัดของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งสำนักงานธนานุเคราะห์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญมุ่งมั่นในการดำเนินการตามเป้าหมายที่สำคัญในการมอบทุน การศึกษาในวันนี้เราจะเห็นว่าเรื่องของการศึกษานะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาและเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สำคัญที่สุดครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับและพัฒนาบุคคลรอบข้างเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ และ เรามองอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการศึกษาลูกค้าของสำนักงานธนานุเคราะห์ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเปราะบางเพราะงั้นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับลูกหลานของผู้ใช้บริการซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางเป็นประเด็นที่เราคิดว่าน่าสนใจและตอบโจทย์การพัฒนาคนนะครับเราคิดว่ากลุ่มของเด็กที่หลุดออกนอกระบบส่วนใหญ่เป็นเด็กที่มาจากครัวเรือนที่เปราะบางเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สำนักงานธนานุเคราะห์หยิบประเด็นนี้ขึ้นมานะครับก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานธนานุเคราะห์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่มองเห็นเรื่องนี้และก็เรื่องของการศึกษาเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญที่ให้เห็นว่าถ้าเราให้เด็กและเยาวชนเราได้รับการศึกษาที่ดีโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่อยู่ในครัวเรือนยากจนนะครับได้รับการศึกษาที่ดีนะครับการขยับเลื่อนชนชั้นทางสังคมถ้าเขาได้มีโอกาสได้ทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องกลุ่มนี้ครับจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตเพราะงั้นฝากน้องๆนักเรียนนะครับว่าถ้ามีปัญหาประสบปัญหาเรื่องการศึกษานะครับท่านผอ.บอกแล้วนะครับคุยกันได้นะครับเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากับกระทรวงการพัฒนาสังคมได้นะครับ มาเองก็ได้ครับเรามีหน่วยให้บริการคือ130หรือจะโทรมา1300หรือเรามีหน่วยให้บริการอยู่นะครับสามารถเข้ามาคุยได้โทรมาปรึกษาได้ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรหรือคุณครูนะครับที่มาที่ในวันนี้พบเรื่องเด็กที่มีปัญหาทางการศึกษาเข้ามาพูดคุยและบอกกล่าวกันนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมเราจะได้หาแนวทางเพิ่มเติมให้ในเรื่องของการให้การศึกษาสำหรับตัวบุคลากรในวันนี้และตัวนี้นะครับเรื่องของการที่กระทรวงพม.ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับให้กับท่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพม.หลายท่านอาจจะไม่รู้จัก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอัคราพรหมเผ่านะครับกำหนดแนวคิดหนึ่งอย่างก็คือพม.ใกล้บ้าน จริงแล้วพม.ใกล้คุณนะครับจริงแล้วเนี่ยพม.ใกล้บ้านครับพม.ต้องอยู่ในบ้านมากกว่าใกล้แล้วครับตอนนี้พม.ต้องเข้าไปในบ้านก็คือต้องเข้าไปในใจของคนทุกคนนะครับให้ได้นี่คือโจทย์ที่เราจะต้องกลับไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการศึกษานะครับท่านได้ทุนการศึกษาในวันนี้นะครับลดรายจ่ายครัวเรือนแน่นอนนะครับมีทุนการศึกษาอยู่ที่ปีหนึ่งนะครับน้องที่รับทุนผมดูข้อมูลเนี่ยประมาณ 23,000 กว่าบาทนะครับลดรายจ่ายในครัวเรือนแน่นอนที่พ่อแม่ต้องหารายได้นะครับที่มาจ่ายเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็น ตัวที่พม.ช่วย ลด รายจ่ายนะครับ ส่วนจะสร้างรายได้อย่างไรเนี่ย เมื่อกี้ท่านผอ.ได้นำเรียนแล้วว่าครัวเรือนเปราะบางที่ประสบปัญหาท่านบอกมานะครับ เรานะครับจะมีทีมนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยจะเข้าไปช่วยในการดูแลและวางแผนคุณภาพชีวิตให้กับท่าน ซึ่งแม้ธนานุเคราะห์เป็นเรื่องของสถาบันการเงินอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญและทำงานเรื่องนี้ แต่เรามีกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องก็คือเรามีกรม พัฒนาสังคมและสวัสดิการ เรามีกรมกิจการผู้สูงอายุ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการผู้สูงอายุก็จะเข้าไปช่วยในการดูแลเรื่องของการ สร้างรายได้กับทุกท่าน เพราะงั้นเนี่ยเราคาดหวังว่าครัวเรือนเปราะบางเมื่อมีเงินนะครับ จะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีที่บอกว่า restart ชีวิตสำหรับทุกท่านได้นะครับ สำนักงานธนานุเคราะห์ถ้าในมุมของผม ผมมองว่าเป็นธนาคารสำหรับคนยาก เป็นธนาคารสำหรับคนจนที่สามารถเข้ามาเข้าถึงด้วยท่านผอ.ได้พูดถึงจำนวนดอกเบี้ยนะครับ 25 สตางค์เป็นตัวเลขที่ดึงดูดและน่าสนใจว่าถ้าท่านประสบปัญหาอยากให้นึกถึงที่นี่ครับ เพราะเห็นในวันนี้แล้วนะครับว่า 25 สตางค์ของทุกท่านมารวมกันสะสมหลายๆคนรวมกันมาได้เป็นเงินก้อนโต ได้เป็นทุนการศึกษาสำหรับทุกท่านนะครับสำหรับเด็กหลายๆคนที่ไปต่อยอดชีวิตของตัวเอง ต่อยอดบุคคลในครอบครัว เพราะงั้นเนี่ยการมอบทุนการศึกษาและเครื่องแบบนักเรียนนะครับ เป็นเรื่องของ เจตนารมณ์ที่ดีนะครับ ในเรื่องของการ คืนกำไรสู่สังคม และการคืนกำไรของธนานุเคราะห์ในวันนี้นะครับ เป็นการคืนกำไรให้กับการสร้างคนที่มีคุณภาพต่อไปนะครับ ไม่ได้คืนกำไรที่เป็นตัวเงินออกไป แต่เราเห็นว่าเอากำไรไปสร้างคนให้มีคุณภาพ คนหนึ่งคนที่มีคุณภาพ เขาจะไปสร้างคนอีกหลายๆคนที่มีคุณภาพต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คิดว่าธนานุเคราะห์นะครับ ได้ทำมาตอบโจทย์นะครับ อย่างดียิ่งนะครับ ในบัดนี้นะครับ ได้เวลาอันสมควรนะครับ ผมขอเปิดงานการมอบทุนการศึกษาของเยาวชนและการมอบเครื่องแบบนักเรียนให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียของสำนักงานธนานุเคราะห์ประจำปี 2569 ณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางสาวณัฐรุชาแสนคลังคนเก่งของเราด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ นี่แหละค่ะที่เมื่อสักครู่นี้เราเห็นในวิดีทัศน์นะคะนี่ตัวจริงเสียงจริงค่ะ นอกจากได้รับทุนการศึกษามาต่อเนื่อง 9 ปีแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้เห็นนักวิทยาศาสตร์คนต่อไปที่จะสามารถขับเคลื่อนประเทศได้เพราะว่า วันนี้ก็จะมีทั้งน้องๆหนูๆนะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมและถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญท่านผู้บริหารมอบทุนการศึกษาได้เลยค่ เอาละค่ะ เด็กๆมองกล้องข้างหน้านะคะ ยิ้มเลยนะนับ1 2ผู้บริหารมอบทุนการศึกษาได้เลยค่ะ เอาละ โอเคเด็กๆมองกล้องได้เลยนะคะนับ1นับ2นับ3ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาล่ะลำดับต่อไปค่ะเป็นแล้วนะคะขอเชิญท่านผู้บริหารมอบทุนการศึกษาได้เลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนมองกล้องทางด้านหน้านะคะตรงไหนมีแสงแฟลชมองได้เลยนะคะ นับ2นับ3หารมอบทุนการศึกษาได้เลยค่ะ เอาละเด็กๆมองกล้องตรงกลางยิ้มยิ้มค้างไว้ได้เลยนะคะเด็กๆนะนับ1 2และ3ค่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณ เอาล่ะเด็กๆแบบนั้นลูกทำตามที่ซ้อมไว้ได้เลยนะคะมองกล้องนะลูกนะ นับ1ค่ะ นับ2นะ แล้วก็นับถือแบบไหนนะถือแบบไหนนะโอเค ถึงระดับอกนะลูกพร้อมนะ เดี๋ยวพี่ชมพู่นับ1 2 3ให้เด็กๆเห็นกล้องข้างหน้านะคะยิ้มเลยนะลูกถ้าพร้อมแล้วนับ1ให้เพื่อนๆช่วยนับดีกว่าเด็กๆตัวเล็กๆช่วยนับ1นับ2แล้วก็นับ3โอเคขอบคุณค่ะ นับ2ยิ้มเยอะๆแล้วก็นับ3โอเค ขอบคุณค่ะ จริงนะคะ นั่นแหละเก่งมากลูกเอาละค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวช่วยนะถ้าพร้อมแล้วเอานับ1นับ2แล้วก็นับ3โอเค เยี่ยมมากเสียงดังไปถึงหน้าดำเนินเลยนะคะขอบคุณนะคะโอกาสนี้
ถามเลยครับ
ก็ การมอบทุนในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการเรียกแล้วผมมองว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ตอบโจทย์ของ สำนักงานธนานุเคราะห์ที่เป็น โรงรับจำนำเพื่อสังคมนะครับที่ดูแลเรื่องของเป้าหมายที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบางนะครับให้สามารถมีกระแสเงินใช้ในการหมุนเวียนในการใช้ในการดำรงชีวิตหรือใช้ในการประกอบอาชีพและไม่ได้จบที่ให้เงินไปแล้ว จบนะครับกลับไปธนานุเคราะห์มี แผนที่มีการดำเนินการที่เรามองว่า มีให้เงินไปแล้วต้องกลับไปดูว่าครัวเรือนเขาประสบปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นเป็นการทำงานร่วมกับกรมต่างๆในกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับกรมก็จะส่งทีมนักสังคมสงเคราะห์นะครับลงไปทำงานเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพราะว่าท่านรัฐมนตรีมีนโยบายเรื่องของลดรายจ่ายสร้างรายได้สตาร์ทชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็คือ เราก็หวังให้คนที่นำคนที่ทำมาจำนำเนี่ยก็ กลับไปสู่เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพราะงั้นเนี่ยหลายคนก็จะ รับกลุ่มเป้าหมายจากธนานุเคราะห์ไปเรื่องของการไปฝึกอาชีพได้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญเพราะงั้นเนี่ยเราเชื่อมโยงกันเราทั้งระบบเข้ามาในกระทรวงนะครับ กลุ่มเปราะบางกลุ่มอื่นเนี่ยเราคิดว่าเป็นสิทธิที่เรามีอยู่นะครับที่จะช่วยนะครับเพราะว่ากลุ่มเปราะบางตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางที่นิยามโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับซึ่งมันมีกลุ่มคนจนกลุ่มเปราะบางแล้วมีกลุ่มผู้ยากไร้และกลุ่มคนจนอยู่อีกซึ่งธนานุเคราะห์ทำอยู่แล้วครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายของรัฐธนานุเคราะห์รวมถึงทุกกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วนะครับไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มเปราะบางครับ ในเรื่องของมาตรการพิเศษเนี่ยตอนนี้เรามีมาตรการเรื่องของ ฟรีดอกเบี้ยนะครับ ในช่วงระหว่าง จนถึงปลายเดือนมกรานี้ครับมีมาตรการฟรีดอกเบี้ยแต่ได้1คนต่อ1สิทธิ์และก็1ครั้ง เท่านั้นนะครับที่เรามีมาตรการที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งจริงๆแล้วมาตรการนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในช่วงนี้นะครับเรามีในช่วงสถานการณ์ที่มีความสำคัญต่างๆเรามีกำหนดมาตรการและมาตรการที่ทำนี้เป็นมาตรการในการกำหนดเพื่อ ในเป็นเทศกาลช่วงปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลด้วยนะครับ ในเรื่องของการติดตามประเมินผลที่ว่า ผม มองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องของการติดตามประเมินผลเพราะกระบวนการทำงานทั้งหมดเนี่ยที่นี่เราใช้กระบวนการติดตามประเมินผลโดยใช้กลุ่มไลน์เป็นเรื่องของการรายงานผลการติดตามให้ทุกคนต้องส่งผลการเรียนผลการทำกิจกรรมต่างๆผ่านระบบไลน์เข้ามานะครับแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่มีแอดมินเข้ามาดูแลตลอดนะครับน้องๆก็ต้องมีหน้าที่รายงานกิจกรรมที่ตัวเองทำหรือผลการศึกษาต่อเนื่องเพราะว่าเราใช้เรื่องของการ เรื่องของเกรดเป็นตัววัดว่ามีความตั้งใจเรียนได้รับทุนไปแล้วใช้ทุนเหมาะสมไหมมีความตั้งใจเรียนไหมนะครับเพราะงั้นเนี่ยมีการกำหนดเกรดที่เหมาะสมเพราะว่าจะได้ทุนต่อเนี่ยต้องได้เกรดเฉลี่ยนะครับ เรื่องของการฝึกงานเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญของธนานุเคราะห์เราเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่สนใจที่จะฝึกงานกับ สำนักงานธนานุเคราะห์สามารถ สมัครฝึกงานแล้วก็แจ้งมาได้นะครับฝ่าย HR ของ สำนักงานธนานุเคราะห์ก็ยินดีรับทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาฝึกงานนะครับก็น้องๆสนใจที่จะฝึกหาประสบการณ์ ในสาขาที่เกี่ยวข้องก็แจ้งได้นะครับ ในพื้นที่เนี่ยธนานุเคราะห์เรามีอยู่ทั้งหมด 47 สาขานะครับแล้วก็อยู่ครอบคลุม เกือบทั่วประเทศแล้วแหละตอนนี้นะครับก็เราพยายามที่จะ ขยายภารกิจของเราไปเรื่อยๆนะครับที่จะทำความร่วมมือให้ครอบคลุมในพื้นที่ห่างไกลนะครับในแม้บางพื้นที่เราจะไม่มี สำนักงานธนานุเคราะห์สถานธนานุเคราะห์อยู่แต่ CSR ของ สำนักงานธนานุเคราะห์ก็เข้าไปถึงในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่บนดอยก็ไปนะครับเพราะงั้นเราทำอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เชิญชวนทุกท่านจริงๆแล้วมาใช้บริการนะครับอยากให้มาใช้บริการเพราะดอกเบี้ยเราไม่แพงเลยนะครับอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับ